กระทัดรัดดีครับเหมาะกับการพกพา
เมื่อกี้โกนเป็นนิดเดียวก็รู้สึกว่าเกลี้ยง
ใบมีดคมครับ คมแต่ว่ามันสบายกับผิวมาก
ใช้มา 3 เดือนก็ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ทำความสะอาดน้ำล้างแค่นี้
So I first tried that, I feel like it's very convenient, it's very light, and instead of blade, like I don't need to worry for the something sharpening on my skin.
ใช้ซีนี่มันชาร์จได้เร็วมาก สะดวกในการที่จะพกติดตัวไปท่องเที่ยวหรือไปต่างประเทศก็ได้ครับ
ก็เกลี้ยงเกลาดีไม่เป็นแผล
สวยครับ จับถนัดมือเปิดปิดใช้งานง่ายครับ
ก็คือดีไซน์เขาเลิศจริงๆค่ะ